พระอริยบุคคลสี่ หนึ่ง พระโสดาบัน สอง พระสกทาคามี สาม พระอนาคามี สี่ พระอรหันต์ ขอพูดถึงพระอริยบุคคลลำดับที่สาม คือพระอนาคามีก่อนนะครับ พระอนาคามีแปลว่าอะไรนะครับ และท่านละกิเลสอะไรได้บ้างนะครับ ก็พระอนาคามีแปลว่าผู้ไม่กลับมาเกิดอีกนะครับ ไม่กลับมาเกิดอีก เมื่อสิ้นชีวิตแล้วไม่ต้องกลับมาเกิดในมนุษยโลก จะไปเกิดในพรหมโลกชั้นสุทธาวาส ก็คือที่เกิดที่อยู่ของท่านผู้บริสุทธิ์ ห้าชั้นคือ อวิหา อตัปปา สุทัสสา สุทัสสี และอากานิฏฐะหรืออากานิฏฐานี้นะครับ และจะปรินิพพานในที่นั้น พระอนาคามีละสังโยชน์ขั้นต้นก็คือขั้นต่ำนะครับ เรียกว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์นะครับ สังโยชน์เบื้องต่ำได้ห้าอย่างนะฮะ ก็ข้างล่างนี้นะครับ โอรัมภาคิยสังโยชน์ได้แก่สังโยชน์เบื้องต่ำห้านะครับ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ ละความเห็นว่าขันธ์ห้าคือตัวตน สอง วิจิกิจฉา ละความสงสัยในคุณของพระรัตนตรัย สาม ศีลพัตตปรามาสก็คือละความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศีลพรตภายนอกนะครับ ภายนอกพระพุทธศาสนานะฮะ ก็คือละการถือข้อปฏิบัติที่ผิด สี่ ละกามราคะนะฮะ ละความพอใจในกามคุณนะครับ ห้า ปฏิฆะละความกระทบกระทั่งในใจ ความหงุดหงิดขุ่นเคืองนี่นะครับ พระอนาคามีนะครับ ก็จะละกามราคะได้เด็ดขาดนะครับ ละกามได้เด็ดขาดนะครับ ก็มาดูพระโสดาบันนะครับผม พระโสดาบันขั้นแรกนะฮะ พระโสดาบันแปลว่าผู้ถึงกระแสพระนิพพานนะครับ ผู้เข้าถึงกระแสแห่งอริยมรรคที่จะนำไปสู่พระนิพพาน โดยเป็นผู้ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดานะฮะ ไม่มีอันต้องไปเกิดในอบายภูมินะครับ จะไม่ตกอบายภูมินะฮะ จัดเป็นพระอริยบุคคลชั้นแรกสุดในพระพุทธศาสนานะครับ พระโสดาบันก็จะละสังโยชน์ได้สามอย่างก็คือละสักกายทิฏฐินะฮะ ละวิจิกิจฉา แล้วก็ละศีลพัตตปรามาสได้นะฮะ พระโสดาบันนะครับ ก็จะไม่ตกนรกนะครับ มีศีลห้าบริสุทธิ์นะฮะ มีศีลบริสุทธิ์นะครับ ข้อสองนะฮะ พระสกทาคามี บางคัมภีร์ก็เขียนเป็นสกิทาคามีก็ได้นะครับ แปลว่าผู้กลับมาเกิดอีกชาติเดียวนะครับ ท่านผู้บรรลุสกทาคามีนะฮะ สกทาคามีผลแล้วเนี่ย เป็นผู้กลับมาเกิดในมนุษยโลกอีกครั้งเดียว ก็ปรินิพพาน โดยยังจะต้องไปเกิดในเทวโลกอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงจะกลับมาในมนุษยโลก แล้วจะได้บรรลุอรหัตผลปรินิพพานไปในที่สุด พระสกทาคามีละสังโยชน์สามอย่าง เช่นเดียวกันกับพระโสดาบันนะครับ ละได้เช่นกับพระโสดาบันนี้นะฮะ พร้อมทั้ง ทำราคะโทสะโมหะให้เบาบางลงได้นะฮะทำราคะโทสะโมหะให้เบาบางลงได้นะครับก็คือพระสกทาคามีนะฮะ ส่วนถ้าจะละกามได้เด็ดขาดก็ พระอนาคามีนะฮะ อันดับสุดท้ายนะครับอันดับที่สี่ก็คือพระอรหันต์นะครับผู้ห่างไกลจากกิเลสโดยสิ้นเชิงนะครับหมายถึงผู้บรรลุอรหัตผลสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนาและเป็นพระอเสขบุคคลนะครับบุคคลที่ไม่ต้องศึกษานะครับก็คืออยู่จบพรหมจรรย์แล้วนะฮะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แล้วนะฮะพระอรหันต์ละสังโยชน์ได้สิบอย่าง ทั้งโอลัมภาคียสังโยชน์ก็คือสังโยชน์เบื้องต่ำห้าและอุทธัมภาคียสังโยชน์ก็คือสังโยชน์ในเบื้องสูงอีกห้านะครับละสังโยชน์ได้สิบประการนะครับผมพระอรหันต์นะฮะ สังโยชน์คืออะไรสังโยชน์ก็คือกิเลสที่ผูกมัดใจสัตว์นะครับธรรมที่มัดสัตว์ไว้กับทุกข์หรือกิเลสเครื่องร้อยรัดจิตใจให้จมอยู่ในวัฏฏะสิบประการนะครับมีโอลัมภาคียสังโยชน์สังโยชน์เบื้องต่ำห้านะฮะก็ดังที่ได้กล่าวแล้วนะครับสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสกามราคะปฏิฆะนะฮะ อุทธัมภาคียสังโยชน์สังโยชน์เบื้องสูงห้าก็คือหกรูปราคะเจ็ดอรูปราคะแปดมานะ เก้าอุทธัจจะสิบอวิชชานะครับความไม่รู้ในอริยสัจสี่นะฮะ ก็นี่นะครับ พระโสดาบันนะครับพระโสดาบันก็ละสังโยชน์ได้สามข้อนะฮะก็คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาส พระสกทาคามีทำสังโยชน์สามข้อก็คือตัวนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีราคะโทสะโมหะเบาบางพระอนาคามีละสังโยชน์เบื้องต่ำนะครับเบื้องต่ำก็คือตรงนี้นะฮะเบื้องต่ำ นี่นะครับเบื้องต่ำพระ อนาคามีก็จะละสังโยชน์เบื้องต่ำได้นะครับ ส่วนพระอรหันต์ก็ละได้ทั้งสิบข้อนะครับทั้งสังโยชน์เบื้องต่ำและเบื้องสูงนะครับ นะฮะพระอรหันต์นะครับ